สบายดีมื้อน,นี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาที่วัดกันนั่นเองนะจ๊ะ,ะสำหรับใครที่ยังหูว่ามาวัดที่หยังมื้อน,นี้ลินดาจะพาทุกคนมาแก้บักกันนั่นเองเพราะว่าลินดาได้บะไว้และกระโดนเตืแล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาสมาแก้กันเลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนในเบื้องวันนี้ก็คือเป็นวัดที่ยุ่จอมทองก็คือเขาเอินว่าวัาดวาน วัดบ้านเวียงกันเองและทางหลังของลินดาก็จะเป็นทา่าทูเวียงนั่นเองนะจ๊ะซึ่งว่าเป็ี่านท่าที่ซัก์ซ์แลกาวัดนี้เป็นวัดที่ซัก์ซ์และกะ็คนมาฮิตบุญหลายเมื่อน,นี้ลินดากะอาเอาต้นมาเพื่อจะมาแก้บอาอาลินดาก็มาในสายบุญเมื่อน,นี้มาในชุดที่ว่ามาในชุดที่ว่าไปขั้วโลกเหนือมาเพราะว่าอากาศหนาวหนาวหลายตัวน,นี้ประมาณสิบแปดองศา ลินดายัางบบคุณซินกับอากาศกันเลยนุ่งเสื้อป่านว่าไปขั้วโลกเหนือกันนน่เองทางลายของเฮาจะเป็นต้นตอนนี้เฮายัางซอกคูบาบบเห็นแต่วก็ต้องมาเปิดคลิปก้อนทางนายทางลายของเฮาจะเปลี่ยนต้นฮาต้นนะจ๊ะเพราะว่าลินดามาบะไวหลายอาดุนเติบเลยแหละบะฮาต้นกันเลยตอนนี้ ก็เลยมีโอกาสก็ได้มาแก้บะกันเองแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปโซ่คูบาก่อนเพราะว่ายางออมบาแล้วยังพันเห็นคูบาเลยเไปตอนนี้เราไปโซ่กันมานํามาทางในงายขบวาก็จะเปลนอ่าบรรยากาศก็จะเป็นห่มก็จะห่มเย็นทางข้างก็จะมีอ่าแม่น้ำแต่ว่ามัน ต้องได้ลงไปอีกเพื่อจะเห็นแม่นาแต่ว่าลินดาปฎิา่าอาจจะบริภาทุกคนไปวันนี้ขึ้นซื่อเลอซาเรื่องอ่าขอพรขอปวแล้วก็ได้แบบว่ามาบะแล้วก็ได้แล้วก็เอาก,ก็ต้องมาแก้แต่ถามว่าลินดาได้บอกจะได้มาบะให้ได้เงินแล้วแต่ว่าถาม่าเงินยุใสลินดาก็เก็บไว้แล้วเก็บไว้ในความทรงจำแต่เ <laughs> งินทำโบเห็นแหละ เว,ว่าเก็บไว้ในความสุงจํ่เป็นที่ย้อยก่อนที่จะไปเบิ้งคลิปมื้อนี้ลินดามีเก็บม,มาให้ทุกคนได้ลินลินแล้วได้เงินเทจ้าเพระว่าจะปินสลอ็อตบาลและคาสิโนมาให้ทุกคนได้ลินเพียงแต่แอดไลน์ไปที่ล่าซี่ห้าหกสมัครฝากอน ทั้งบันซีลาวบันซีไทยแถมยังบริการซาวซี่ซุมมงลิ่นง่ายโอ,อนไวและเสื้อถือได้อย่าลืมถ้าบบอยกพลาดปมูมัวสั้นดีๆมีกิจกรรมให้ทุกมือแอดไลน์ไปเลยที่ลาวซีห้าหกอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าเด้อแล่ตอนนี้เขาไปย่างขึ้นมาทอด มันเป็นผู้ผู้สารกะาหารหลังเ้วก่อนอื่นว่าซาลินดาสีพาทุกคนอ่ะไปโซคูบาก่อนก่อนอื่นเขาต้องแก่แกะบะให้เลวสะกกอนและตอนนี้เขาก็ต้องได้บานไอจั่วเพื่อที่จะมาเอิ้นคูบใายเขาเพราะว่า ดินดาบก้าขึ้นเพราะว่ารินดาเป็นผู้หญิงได้แต่เอินแต่กาบลมีเสียงตอบรับกันเลยได้ให้ลํำบากจ่วยอีกแล้วเมื่อนี้และสำหรับไผูที่ยางมาก็สามารถมาได้วัดยู่ที่ยู่ที่จอมทองนั่นเองจ๊ะเป็นวัดบ้านยางมหอจอมทองแล้วก็ถามเขาได้ว่าวัดนี้ยู่ยู่ใสเป็นวัดที่ซักซิ์หลายเพราะว่า ทุกๆปีอ่าอาทิตย์เมื่อกี้นี้ลินดาบัวได้ท่าย่าคลิปที่ว่าเป็นบุญของวัดนี้เลยเพราะว่าเป็นบุญนี้ง่าง่ายอีหลีแต่ว่าด้วยการที่ตื่นสวยและกาแฟลืมจับกล้องกับบได้ท่าย่าและตอนนี้ลินดาก็สีได้เกี่ยมแกบาเลย้ยีนี่ก็คือเป็นต้นของที่ลินดาเขียมมาแกบะาก็คือฮาต้นกนนันเองนะจ๊ะ และต่อไปลินดาก็จะขอตัวไปแก้บะก่อนเดือนจ้าแล้วค่อยทายทยอยคลิปให้ทุกคนได้เบื้องกันต่อข่าวาตัวอารมณ์ตัวสมัมมาสัรพรสชานัโมตนทัศน์ต่อข่าวตัวอารมณ์ตัวสัมมาสัรพรสชา,าสาธุจิตมาสา,า,สา,า,ามิง ทานอมานิมังมาภูฟสินคารังอติขังิญญาานังกัปปขังหงบูชาพุทธธรรมสังฆาโพธิุสตนาปิตกะตัญญังมะยังบูชาะทายะเอมา ตุต vale ิยันติสาธุอิมัสมิงทานิมานิธิมังมะราโูฟังสิงฆาตังอัคคีติขังปัจจญาธานังกัปปะโดขังอาหังบุชาพุทธาธมะสางฆาโพทิทุกขะสานัตตนาเอตกะจะยังมายัง ปูสัญญทายะเขมาตาติยัมติสาธีมาสามิงทามิมานิทิมังมาดาวฟังสิงคารังอักกิติคังปัจจญญาธานังกปาดูคังอหังบูจาพุทธาธรรมสังคาโพธิลุปสอัตนะ

ทานစေေသနိตังวทาปัญจานิโยจตาทโรธัมมาวาทาติอายุพนโนสุขังขาตะอาสัญญะเอตัญจะสภาโลกัสสํมนสํภาวะญฺญปฏิมานํอุทังอทวจตาริยญฺจสภาธงาเวรังอาสัมปตํทีธนจรณิสินโนวสญฺญโนวยฺยวตสํมิกาตามินฺโทเอตสฺสอีนาทิสญฺญกุมํวิตามิอังอีทังวา ဘုရားထာဝရနုကောခါမသေနာဝါသသနိနသံပါနောကမေနာသုဝေလိယတိထာဟိသံတုခာဘဝသယယပုနာဒိတ္တိကာရဏိယမေတ္တာသုတ္တမေတ္တာကရုဏာဝတ္ထတောပိကံသဘေသတ္တသုခိတံသူသဘေသတ္တဝိဒံသူသဘေသတ္တဖြဏျပသံသူသဘေသတ္တနိခံသူသဘေသတ္တစေတနံပိဟာဒံသူสุခိสุခိ สาธุมเอมาเวะนี่น้าขอพุทธธรรมภาษาของเจ้าแต่คุณพ่อไม่พอใแต่สิ่งในวัฒอยรางทีนี้จงตัวภาษาเดินทาง้วยความตรการเชื้อป้กันายังมีเหตุอย่างทำาขึ้นในเืเกินตามควปรารถนาปิดแม่ทํัใหม่ก็พรอยู่ดีมีแหงมีความสุขความเจริญอายุมันก็ยินทุกฝนได้นและตอนนี้ลินดากะ ได้แก้บาเป็นที่อ้หอยแล้วตอนนี้ลินดาก็จะได้มาเซียมซีกันนั่นเองเรามาขอพรกันขอใหอ้ออกตามดวงสตาลินดาเดี๋ยวจ้า ไใบเก้ากันแน่นอีไปเบื้องกันเลยได้แล้วใบที่เก้าลินดาจ,จะมาอ่านให้ฟังใบเก้านี้มะโหูสดกับเต้าเขาสู้ห้องเฮียนน้องอยู่สบายเวลานี้โซ่ของท่านดีหลายนี่ลินดาแล้วโซงนี้ดีจีถ้าโบมีเพลงขวนโบนานยังชีได้ ฝูงมู่โลคาไข่หายเบาบางโซกซัดตูมาเิ่งฮ้อนโฮมเข้าเบียดเบียนแต้บ่เปลี่นโทษย้อนผู้ยิง่วยอุป,ปถัมถามลูกในคัน,ว,น,นคว,ว่าแม่นทรายบุญก้วงเมื่อแล้วนี่ก็คือเป็นไบเสเซียมซีที่ลินดาได้จ้าและตอนนี้ลินดาก็ะได้แก้บาดและก็ได้เซียมซีเป็นที่เฮี้ยมหอยและก็หูซอว่า สบายใจขึ้นหลายเพราะว่าลินดามาบะเวดดแล้วสำรับไผ่ที่ยากมากมาได้เจ้าที่บ้านจอมทองนี่ก็เป็นวัดอาบ้านเวียงอเป็นวัดบ้านเวียงกันนั่นเองและตอนนี้ลินดาก็จะได้ขอตัวอาออเมื่อละเพราะว่าตอนนีู้้สกว่าอิ่มบุญล่หลาย,ลายสำรับไผ่ที่ยางให้ลินดาฮ็ดคลิปอย่างก็สามารถอาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไผ่ที่เบิ้งลินดาอย่าลืมกดไลค์ให้ลินดาแน่และก็ะกดติดตามเพื่อให้คลิปเพื่อให้ y o u t u ู e ของลินดาฮอดแสนไวๆตอนนี้อิ่มบุญแหงจนว่าแบบว้าวอย่างบุคอยทึกเลยตอนนี้อ่าและต่อไปแล้วลินดาจะได้ออกเมือจ้าอย่าลืมกดติดตามลินดาให้ y o YouTube ฮอดแสนฮอดแสนพู้ติดต,ตามไวๆเจ้อลินดาอยากได้โลและขอแลวลินดา ลินดาจะตั้งใจเฮดคลิปเห็นบอกรู้สึกว่าเอาวปทึกพอ้องละคลิปนี้ลินดาขอลาไปกไ่อนจ้าไป